สวัสดีครับ มาพบกับผม นายนนท์เรื่องเล่า แม่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะท่านผู้ฟัง ไม่ได้เจอกับผมประมาณวันหนึ่ง อ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ฟังอีกตามเคย แต่ผมจะไม่ได้มาเล่าสมิงเจ้าป่าตอนที่สาม สมิงเจ้าป่า ถ้าใครอยากดูก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสมิงเจ้าป่าต่อ และช่วยทุกคนกดไลค์ให้ทุกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปในอนาคต เอาละ ทุกท่านอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า เชิญทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวที่มีชื่อว่า ผีถ้วยแก้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านไปติดตามรับฟังได้แล้วบัดนี้ครับ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เรียนอยู่แถวชลบุรี เรียนอยู่ในคณะพืชพันธุ์และพฤติกรรมของมนุษย์ หรือคณะพืชและสัตว์และพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเอง แต่ผมจะไม่พูดนะครับว่าอยู่ปีอะไร แต่ผมขอเล่าไปถึงเด็กทั้งสามคน เด็กทั้งสามคนเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้มาได้ประมาณสองปีแล้ว เพราะว่าเด็กทั้งสามคนนี้เข้ามาเรียนใหม่ ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนใหม่มาสองปีแล้ว กับไอ้โต ไอ้โตมันเป็นคนทะลึ่ง และมันเป็นคนชอบเล่นกับสาว ส่วนไอ้พีมนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น แต่เป็นคนที่จะชอบเรียนหนังสือ ชอบอ่านหนังสือซะส่วนใหญ่ ผมเรียกมันว่าด็อกเตอร์พิมพ์ ส่วนผมนั้นมีชื่อว่าแบงค์ ผมเรียนอยู่ที่นี่ เป็นศิษย์เก่าที่นี่ครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งพวกผมทั้งสามไปเล่นผีถ้วยแก้วที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง และพวกผมก็จดจำมันได้ไม่เคยลืมเลยครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าวันนั้นพวกเราทำข้อสอบอยู่ที่ห้องเรียน จนถึงบ่ายพวกเราไปเล่นเตะบอลกัน เพราะพวกผมจะชอบเล่นเตะบอลกันมาก ผมเล่นกับมันมาตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ผมเข้าปีสองแล้ว และผมก็เล่นกับมันไป ส่วนมันก็เป็นผู้รับ แล้วก็ผู้เตะด้วยครับ ไอ้โตเป็นคนรับหรือเป็นมือประตูนั่นแหละครับ ส่วนผมเป็นกัปตันหรือว่าเป็นผู้ยิง ผมยิงแม่นทุกครั้ง เพราะว่าผมเก่งเรื่องการเตะบอลเป็นอันมาก ส่วนไอ้โตเก่งเรื่องการรับลูกบอล ส่วนไอ้พิมพ์เก่งเรื่องการเป็นกรรมการ หรือว่าเป่านกหวีด หรือว่าวิเคราะห์แผนการ เหมาะที่จะเป็นโค้ชบอลเลยทีเดียวในอนาคตข้างหน้า เย็นวันต่อมาพวกเราชวนกลับบ้าน พอเราชวนกลับบ้าน พวกเราก็แยกย้ายกันกลับ พอผมกลับมาถึงบ้าน ผมอ่านหนังสือ ผมทำการบ้าน เพื่อจะส่งครูในวันพรุ่งนี้ และผมก็ตั้งใจเรียนจนดึก และผมก็นอนหลับไป พอรุ่งเช้า ผมตื่น เพื่อที่จะไปโรงเรียน ผมกินข้าวเสร็จ แล้วผมก็ออกไปโรงเรียนขึ้นรถไปกับเพื่อนๆ พอดีว่าเมื่อวานผมนัดเจอกับเพื่อนๆ ไว้พอดี นัดว่าอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะเพื่อน แล้วเจอกันนะ ไอพิมพ์มันก็บอกว่าเออ ตกลง เดี๋ยวเจอกัน นัดไว้อย่างนั้น จนบ่ายวันนั้น ไอ้พิมพ์ได้ชวนเล่นพี่เลนพี่เลนว่า เออ คืนนี้ไปเล่นผีถ้วยแก้วกันไหมวะ ผมทำหน้าตกใจ เอ้ยไม่เอาหน้า มันน่ากลัวออก ฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่เล่นนะเราไม่ได้ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าซะหน่อย แล้วไอ้โตก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยพิมพ์ แต่ฉันได้ยินมาว่า ถ้าเราเอามือออกจากถ้วยแก้ว โดยเฉพาะนิ้วชี้อ่ะ วิญญาณมันจะตามอาฆาตเราถึงบ้านไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยไอ้เรื่องนั้นน่ะ จะไปยากอะไรอ่ะ เราก็ขอขมาซะสิ้นเรื่อง โอ้โห การขอขมากับผีนะมันไม่ได้ง่ายนะเว้ย เอานะ ฉันมีวิธีของฉันก็แล้วกัน ไอ้พิมพ์พูดขึ้น ไอ้โตทำหน้าตกใจ เหมือนไม่พอใจ แล้วผมก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยเฮ้ยกูกูไม่เห็นด้วยนะเว้ย การที่มึงจะไปเล่นผีถ้วยแก้ว แล้วมึงจะไปเล่นที่ไหนอะแถววัดเหรอ หรือว่าแถวป่าช้า เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ กูเห็นที่ที่หนึ่งในเน็ตเมื่อคืนเนี้ย ตอนที่กูทำการบ้านเสร็จไง ข้อสอบ ในข้อที่สองไง ที่อาจารย์ให้มาไง เมื่อคืน กูทำเสร็จกูก็เล่นเน็ตไป กูกดเข้าไปใน Google กูไปเจอบ้านหลังนึง เห็นบอกว่าตายยกครัวใช่นะเว้ย มันเหมาะกับที่เป็นที่เล่นสถานที่ผีถ้วยแก้วมากเลย แล้วเขาก็บอกว่าในตอนกลางคืน บางทีก็ได้ยินเสียงคนกระโดด กระโดดบ้าน กระโดดลงมาจากบ้านนั่นแหละ บางทีก็ได้ยินเสียง หลายอย่างอะทั้งลากโต๊ะไม่ว่าเสียงร้องไห้ไม่ว่าเสียงคนกระโดดจากบ้าน ก็นั่นแหละ หมายถึงกระโดดฆ่าตัวตายใช่ไหมว่ากระโดดจากบ้านอะเออ ก็ประมาณนั้นแหละ เห็นว่าน่ากลัวเห็นจะได้ เออ กูไม่เอาด้วยหรอก ผมพูดขึ้น ผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แล้วผมก็คัดค้านที่จะไม่ไป เอานะ มึงไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับมึงนะ กูเตรียมสร้อยพระไว้เรียบร้อย โอ้โห มึงนี่จันไรจริงๆ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้โตพูดขึ้น แม่กูซะอย่าง อืม ไม่ควรทำนะ แบบนี้มันไม่ดีนะเว้ย มันดีแล้วอ่ะที่กูทำอ่ะ ถ้ากูไม่เตรียมการไว้ พวกเราก็น็อกเอาท์ตายกันอยู่ที่บ้านร้าง เป็นผีเฝ้าแทนพวกมันนะทีหรอวะ ฮ่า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 ไอ้พิมพ์พูดขึ้น ส่วนผมในฐานะ ผมเป็นเพื่อนกับมันมานาน เออ กูเข้าใจ เพราะว่าไอ้พิมพ์นั้นเป็นคนที่จันไรกับเรื่องแบบนี้ และมันก็ชอบทำอะไรพิเรนพิเรน โดยไม่เกรงใจผีสางนางไม้นั่นเอง พอค่ำวันนั้นหรือมืดวันนั้นนั่นแหละ พวกมันก็ไปตามนัด และพวกมันก็มาถึงบ้านหลังนี้พร้อมกัน ปรากฏว่าบ้านมีแต่หญ้า และบ้านก็เป็นบ้านหลังใหญ่โทรมๆเก่าแก่ น่าจะเป็นประมาณ สองสาม ปีเห็นจะได้ หรือถ้าพูดลึกๆอีกนั้นกว่า ก็คือประมาณร้อยปีนั่นเอง พวกมันก็เลยตัดสินใจเข้าไป โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต จนผมได้พูดขึ้นว่า เฮ้ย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  พวกมึงอะ อนุญาตก่อนไหม จุดธูปก่อนไหม เฮ้ย อย่าเสียเวลาดีกว่านะ ขอทำไมอ่ะ ขอแล้วมันได้อะไรเหรอ ได้หวยเหรอ ไอพีมันพูดขึ้น เอ้ย ที่เราขอเนี่ยเราให้เกียรติเขา ไอ้ตัวมันพูด <laughs> ให้เกียรติเหรอ นี่ ถ้าให้เกียรติจริงป่ะนี่มันก็มายืนสวัสดีเราแล้วสิ ไอ้พิมพ์ ผมพูดขึ้น นี่ไอ้แบงค์ ถ้ามึงไม่เล่นนะ เดี๋ยวกู พรุ่งนี้หรือวันนี้กูก็จะโทรเพื่อนมาเล่นกับกูใหม่ก็ได้ มึงก็กลับบ้านไปก่อนเลยไป เฮ้ย จะบ้าเหรอ มึงจะให้กูกลับคนเดียว มึงบ้าเปล่า มันมืดก็มืด ทางก็เปี่ยวชิบหาย มึงจะให้กูกลับยังไงวะ เฮ้อ สรุปแล้วมึงกลับไม่ได้ เถียงกันอยู่นาน จนไอ้โตมันพูดว่า เออเออเออ พวกมึงอย่าเถียงกัน ไหนๆพวกเราก็มาเล่นกันแล้ว พวกเราก็มาเจออะไรแบบนี้แล้วอ่ะ พวกเราก็เข้าไปกันเลยดีกว่า อย่าพูดมาก เออ แล้วมึงเอาตะเกียงมาปะวะ เฮ้ย กูมีแต่ไฟฉายในโทรศัพท์นะเว้ย ทำไมมึงพูดติดๆขัดๆทำไมวะ ก็ ก็ ก็กลัวนี่หว่า โอ้ จะกลัวทำไมอ่ะ มันก็แค่บ้านร้างจะมีอะไร ผีมันก็ยังไม่ปรากฏตัวหรอกนะ อย่างน้อยก็หลังเที่ยงคืนหรือว่าเที่ยงคืน ฮ่าฮ่าฮ่า โถ่ไอ้บ้า บรรยากาศแบบนี้มึงก็ยังขำอยู่ได้ พวกมันพูดไปพูดไป จนไม่เป็นเรื่องเป็นราว จนพวกมันได้ข้อสรุปว่า แล้วพวกเราอ่ะ จะเล่นในห้องไหนดีล่ะ พวกมันเข้าไปถึงห้องพอดีในบ้าน มีแต่ความว่างเปล่า และความสกปรก ปรากฏว่าพวกมันเดินไปตามห้องในบ้านหลังใหญ่หลังนั้น เป็นบ้านเศรษฐีเก่าๆ หลังนั้นก็คือไปเจอห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องที่โล่งมาก ไม่มีโซฟาอะไร แต่ห้องที่ผ่านมามีโซฟา นั่นเอง พวกมันได้ที่เหมาะเจาะ แล้วก็นั่งเล่นกัน เอาละ ต่อไปเนี่ย พวกเราจะมาจุดธูปเรียกวิญญาณกันเลยดีกว่า ไอเอาธูปไหมกู อ่ะ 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 เอานี่ มึงจะสั่นทำไม มึงเลิกกลัวได้แล้ว ไอ้นี่นี่ ไอพิมพ์พูดอีก มามามาเสียเวลา กูรีบ หลังจากนั้น ไอพิมพ์มันก็พูดขึ้นว่า ขอให้ผีสาง เข้ามาอยู่ในถ้วยแก้วของพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด พูดไปไม่เกินห้านาที ถ้วยแก้วนั้นก็มีปฏิกิริยาเหมือนลมมากระทบนั่นเอง เพราะพวกมันได้รับรู้ถึงพลังงานเหนือธรรมชาติบางอย่าง พวกมันก็เตรียมเอามือวางลงไว้ที่แก้ว เอานิ้วชี้วางไว้ที่แก้วทีละคน ทีละคน และพวกมันก็รู้สึกว่าแก้วขยับ และพวกมันก็ถามกันว่า เฮ้ย นี่มึงขยับแก้ววะเนี่ย กูไม่ได้ขยับนะ ไอ้พิมพ์ ไอ้แบงค์ เปล่า กูไม่ได้ขยับ ไม่ได้ขยับนะเว้ย อย่ามากล่าวหากู ไอ้โต ไม่ได้กล่าวหามึง กูแค่ถามเฉยๆนี่ เอาเหรอ พวกมันเถียงกันอยู่นั่นแหละ จนไอ้แบงค์ก็พูดว่า พวกมึงจะเล่นกันไหม ถ้าพวกมึงไม่เล่น มึงก็ขออนุญาตเขากลับบ้าน และมึงก็ปล่อยวิญญาณเข้าไปซะปะ ไม่ต้องให้ไปสิงสู่ในแก้วน้ำอะไรแบบนี้หรอก เอานะมาแล้ว เอาละ เราเริ่มถามกันเลยดีกว่า ทั้งสามเริ่มถามทุกอย่างของผีว่าตายยังไง ดวงวิญญาณที่เข้ามานั้นเป็นผู้ชาย และเป็นดวงวิญญาณที่ถูกยิง ตายเมื่อสี่ปีก่อน แล้วตายตรงไหนครับ เขาบอกว่าตายอยู่ข้างถนนที่พวกเราเดินผ่านมา แล้วพวกมันก็ถามกันอีกว่า แล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ สุพรรณบุรี เฮ้ย มันบ้านกูนี่หว่า ไอพิมพ์พูดขึ้น แล้วไอ้แบงก์ก็พูดว่า เอ่อ คุณอายุเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าปี วิญญาณพูดขึ้น เอ่อ แล้วหวยออกอะไรครับ แปดสองห้า วิญญาณพูดขึ้นอีก แล้วคุณต้องการอะไรครับ ไม่ต้องการอะไร วิญญาณพูด เอ่อ แล้วอยากได้บุญไหมครับ แล้วพอพูดไปพูดมา ปรากฏว่าวิญญาณบอกว่าไม่ ทั้งสามได้ยินดังนั้น ก็ตกใจ แล้วก็ถามแบบสั่นๆว่า เออ แล้วคุณเอาอะไรอีกไหม คุณไม่ต้องการบุญแล้วคุณจะเอาอะไร ดวงวิญญาณก็ตกไปอยู่ที่คำว่า กูจะฆ่ามัน กูจะฆ่ามัน อยู่ในคำพูดนั้น ทำให้พวกเขาทั้งสามตกใจ และแบงก์ก็ตกใจ จนแบงก์ก็พูดขึ้นมาว่า ตกใจเลยเรา แย่เลย ผมนี่แย่จริงๆ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยด้วย ตายแน่ๆงานนี้ โดนผีตายโหงเล่นงานแล้วไหมล่ะ แล้วพวกเขาทั้งสามคนก็ถามกันอีกว่า เออ แล้วสิ่งที่คุณต้องการ มากที่สุดคืออะไรเหรอครับ พวกเขาทั้งสามพูดพร้อมกัน แล้วมันก็ไปตกอยู่ที่คำว่า ต้องการเอาชีวิต พอทั้งสามได้ยินดังนั้น ทั้งสามก็ตัวสั่นอย่างแรง แรงขึ้นกว่าเดิม ทั้งสามไม่รู้จะทำอย่างไร ออกไปจากตรงนั้นก็ไม่ได้ เอามือออกก็ไม่ได้ ถ้าเอามือออก งานเข้าสปาเลเฮแน่ งานนี้ทั้งสามคนจะทำอย่างไรกัน เฮ้ย แบบนี้เราไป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 ออกออกออกไปไม่ได้แล้ว เห็นไหมล่ะกูบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นมึงก็ไม่เชื่อ เอ้ย นี่ช่วยกูหน่อยดิ ช่วยอะไรเล่า ก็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 มันบอกว่ามันบอกว่าต้องการเอาชีวิตอะเอาชีวิตใครล่ะถามมันหน่อย กูไม่ได้ยินเหรอมันบอกว่าเอาชีวิตทั้งสามน่ะ ฮะ มึงว่าอะไรนะ มึงฟังไม่ผิดหรอก ก็มันพูดอย่างนั้นนี่ พวกเราทำหน้าตกใจกันหมด พวกเราทั้งกลุ่มหนีไปไม่ได้แล้วตอนนี้ พอสักพักผ่านไปเป็นชั่วโมง อากาศก็เริ่มร้อนแล้วก็เริ่มเย็นพร้อมกัน ปรับสภาพอากาศแทบไม่ถูก แทบจะเป็นหวัดไข้เลยล่ะ ตอนนั้น หลังจากนั้น ก็มีบางสิ่งบางอย่าง ปรากฏตัวอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร อยู่ที่บ้านหลังนั้น เงาอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในห้องตรงข้าม กำลังเดินมาหาพวกเขา พวกเขาจะทำอย่างไร พวกเขาเอามือออกไม่ได้แล้วตอนนี้ ทำอะไรไม่ถูกแล้ว เอ้ย เฮ้ย ไอ้แบงค์ อะไรพิมพ์ พวกเราเอามือออกไม่ได้วะ กูได้ยินเสียงอะไรบางอย่างวะเพื่อน เสียงอะไรวะ ก็ ก็ พูดยังไม่ทันขาดคำพวกแบงค์ ก็เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าตน และช็อกเลยครับ ชัดเลยครับว่า ปรากฏว่า เป็นร่างของชายสูงอายุประมาณ สี่สิบห้า ปรากฏร่างขึ้น ร่างเนี่ย เสื้อผ้าขาด สมองเปิด ดวงตาไม่มีหนึ่งข้าง และพร้อมที่จะเอาชีวิตได้ทุกเมื่อ พวกมึงมารบกวนในที่ของกู และพวกมึงก็ถามกูว่า พวกมึงอยากให้กูได้อะไร กูจะสนองให้ กูจะเอาชีวิตพวกมึงไปทั้งหมด และมึงก็มาเฝ้าที่นี่แทนกูซะ <laughs> เท่านั้นแหละครับ เสียงนั้นพูดขึ้น พวกเขาออกไปไหนไม่ได้ พอสักพักหนึ่ง ไอ้ ไอ้ต้นก็ท่องคาถา ไอ้ต้นท่องคาถาไป สรุปนั้น มือนั้นก็ออกได้ และไอ้ต้นก็จูงมือเพื่อนออก แล้วก็ท่องคาถา พอท่องคาถา ทุกคนก็เอามือออกได้ แล้วก็วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่สุดทางสักที พอไม่สุดทาง ทั้งสามคนไม่รู้จะทำอย่างไร วิ่งไปวิ่งมา เหมือนเป็นเขาวงกตอย่างไรอย่างนั้น และทั้งสามไม่รู้จะทำอย่างไร ดวงวิญญาณปริศนา เข้ามาติดๆแล้วตอนนี้ และทั้งสามอยู่ใกล้ความตายเข้ามาทุกขณะ และทั้งสามก็ท่องนะโมว่า นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ได้โปรดเถิด จงไปเถิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าพเจ้าทำบุญให้ โปรดจงไปเถิด ไอพิมพ์พูดขึ้น และไอโตก็พูดว่า แหมไอพิมพ์ แล้วที่อย่างเงี้ย ไอ ไอ้ต้นมันไม่เห็นพูดอะไรเลย แต่มึงอะกลัวซะก่อนไหนว่ามึงไม่กลัวไง ก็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 กูไม่รู้ว่าผีมันจะมีจริง เพราะว่าไอ้พิมพ์นั้นที่มันขำในตอนแรกๆ เพราะว่ามันไม่เชื่อว่าผีมีอยู่จริง ที่มันเอาพระมาเอาอะไรมา ต่างๆนานา เพราะว่ามันจะมาพิสูจน์ว่าผีนะมีจริงหรือไม่ เพราะว่าไอ้พิมพ์มันไม่เคยบอกใครว่ามันชอบล่าท้าผี ที่มันบอกว่าชวนเพื่อนไปเล่นผีถ้วยแก้ว เพราะว่าอยากให้เพื่อนรู้ว่าผีไม่มีอยู่จริง แต่คำพูดนั้นมันไม่ใช่เสียแล้ว สิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้าก็คือวิญญาณนั่นเอง เป็นวิญญาณของเจ้าของบ้าน ที่อยู่เมื่อสี่สิบปีก่อนนั่นเอง พวกมึงอย่ามายุ่งกับที่นี่ ที่นี่เป็นที่ของกู และพวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์มาวุ่นวายใดๆทั้งนั้นแหละ วิญญาณเจ้าของบ้านพูดขึ้น ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย พวกมึงอย่ามาลองดีอะไรกับกู ถ้าพวกมึงลองดีคราวหน้า พวกมึงตายเนี่ยได้มาเฝ้าบ้านแทนกูแน่ ฮ่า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  พอพูดจบ ทั้งสามก็รีบพนมมือขึ้น แล้วก็รีบวิ่งออกจากบ้านนั้นทันที พอวิ่งไปสักพัก ก็ออกจากบ้านหลังนั้นได้ พอออกได้แล้วก็รีบวิ่งออกมาเลย ส่วนไอ้พิมพ์ก็นอนชักอยู่ จนไอ้ต้นมันไปดึงออกมา แล้วมันก็สติคืนมาจนได้ และพวกเขาทั้งสามก็ออกมาได้ พอรุ่งเช้าวันต่อมา ทั้งสามได้ไปทำบุญใหญ่ และก็พูดต่อหน้าพระว่า พวกเราจะไม่ทำแบบนี้กันอีก พวกเราจะไม่ไปเล่นที่บ้านร้างอีกแล้ว และพิมพ์ก็เข็ดจากการล่าท้าผี ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และพิมพ์ก็กลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องบุญบาปไปแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะชอบ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และเจอกันในคลิปของสมิงเจ้าป่า ภาคสามในตอนที่สาม สวัสดีครับ บ๊ายบาย